นี่คือภาพที่จะเกิดขึ้นโอเคปัญหาที่คนกังวลว่าจะตามมาก็คือทุนเทาฟอกเงิน
ครับ
จะเข้ามาคือเนื่องจากก็ต้องยอมรับกันตรงๆเดิมเราก็มีปัญหาในการบังคับใช้กฎหมายอยู่แล้วข่าวก็ออกรายวันว่าโอ้โหธุรกิจมันไม่โปร่งใสอย่างนั้นอย่างนี้ตำรวจก็เข้าไปเกี่ยวข้องคนในกระบวนการยุติธรรมก็เกี่ยวข้องแล้วยิ่งมาทำแบบนี้มันจะไม่ยิ่งไปซ้ำเติมตรงนั้นเหรอครับคุณหมอครับ
เมื่อเช้าผมเพิ่งคุยกับปปง นะครับพอดีเรามีเรื่องธุระอื่นที่จะคุยแล้วก็หนึ่งปปงก็ถามว่า นี่ มีคนเขาเป็นห่วงเรื่องของของทุนเทาอะไรมันเป็นไปได้ยังไงบ้างเขาบอกโอ้ไม่ต้องห่วงแล้วครับทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นเรามีกลไกต่างๆที่จะตรวจสอบได้หมดแล้วเรื่องเหล่านี้ได้ก่อนหน้าที่เขาจะร่างอันนี้เนี่ยทางปปงก็ไปร่วมคิดอยู่กับเขาอยู่ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมีมาตรการต่างๆที่รองรับที่สำคัญคือเรื่องนี้ถ้าจะเกิดก็เกิดในต่างประเทศด้วยซึ่งเขาก็มีข้อห่วงใยและจัดการมาแล้วก็ยกแพ็กเกจที่ของต่างประเทศที่เคยประสบความสำเร็จมาดูแลได้เหมือนกัน
ฟอกเงิน
ตัวอย่างง่ายๆถ้าคุณบอกทุนสีเทาคือทุนที่ไม่มีที่มาแต่ถ้าคุณต้องขึ้นมา declare คุณต้องจดทะเบียน พอจดทะเบียนเสร็จเนี่ยนะครับเอาละคนมาจดทะเบียนก่อนพอจดทะเบียนเสร็จเอาละสมมติว่านะครับมีเอาละที่ไปเป็นโฟกัสเลยคนที่เป็นคาสิโน ตรงคาสิโนนี่คุณบอกว่าเข้ามาแลกชิปถ้าคุณเสียคุณก็หายไปเลยฟอกไม่ได้แต่ถ้าคุณดูเหมือนเข้าไปแล้วออกมาได้มากขึ้นคุณเขา trace ได้ว่าบุคคลนี้คือใครเล่นจากที่ไหนเล่นแล้วกำไรจริงหรือเปล่า ใช่ไหมไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปเอาชิปมาจากไหนเพราะเขาก็คือคือตัวคาสิโนเองก็ต้องระวังเหมือนกันอยู่ๆเขาจะเสียตังค์ได้ทำไมนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยเขา protect ได้หมดเคยดูหนังอะไรฮะ อะไรอีเลเว่นอะ Ocean Ocean เออเออใช่ไหมเห็นไหมฮะเขาจับได้แม้กระทั่งเซียนทั้งหลายเนี่ยก็ยังจับได้เลยว่าไม่ให้คุณโกงเพราะโกงคือความเสียหายของเขาแล้วมันเป็นหลักประกันว่าคนจะเข้าไปเที่ยวด้วยความสบายใจ
ไม่ใช่เลเว่น
อันนี้ผมว่ายกตัวอย่างแล้วถ้าคุณห่วงเยอะห่วงอะไรเดี๋ยวคือ ผมว่าวิธีคิดจะต่างกันคือคนที่ประสบความสำเร็จเขาเรียก winner attitude ทุกปัญหามีทางออกทำไมเราทำธุรกิจเขาบอกมี risk กับ risk mitigation แต่ถ้า loser ในเชิงธุรกิจนะครับ loser attitude คือพวกพวกขี้แพ้นะครับทุกทางออกมีปัญหาเพราะฉะนั้นคุณทำไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับในสังคมไทยถ้าเราคิดว่านี่เป็นทางที่หนทางที่มีประโยชน์กับคนไทยมีการจ้างงานมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดนะครับก็ถ้าเปิดคุณห่วงอะไรนะครับแล้วทำดูและที่สำคัญเราไม่ใช่เบอร์หนึ่งของโลก เราเป็นเบอร์หลายๆเบอร์ของโลกแล้วเพราะนั้นเขาประสบความสำเร็จยังไงเขามีปัญหาอะไรเขาแก้ยังไงเอามาใส่ในประเทศไทยครับ
มีบทเรียนเต็มไปหมดที่เราที่เราได้ศึกษา
เต็มไปหมดแล้วครับ ใช่ครับ
มาตรการป้องกันตัวตัวผู้ประกอบการนะที่จะเข้ามานักลงทุน
อืม
ความโปร่งใสใครจะได้ใบอนุญาตใครจะได้ต่ออายุความสัมพันธ์ในทางการเมืองเนี่ยมันมันกังวลกันไปหมดเลยคุณหมอว่าใครที่จะเข้ามาได้ประโยชน์ตรงนี้ครับ
คือ เขาเรียก bidding process การประ การประประกวดประขันกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้อง bidding แล้วก็ผมว่าต้องตั้งกติกาเพราะทุกวันนี้นี่อย่าพูดแต่เรื่องนี้เลยทุกเรื่องสนามบินสุวรรณภูมิที่ตั้งขึ้นก็ต้องมีการประกวดราคาก็คล้ายๆกันนะครับหรือว่าโครงสร้างต่างๆก็คุณว่าเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดกับรัฐ นะครับแล้วก็ใช้กรรมการต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับให้มันโปร่งใสกระบวนการโปร่งใสเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแข่งขันเนี่ยเขาสู้กันเองไม่ให้ใครโกงใคร
ผมผมเคลียร์ตรงนี้เนื่องจากในกฎหมายมันใช้คำว่าเป็นใบอนุญาตถูกไหมครับ
ครับ
แต่ว่าใครที่จะได้ใบอนุญาตก็ต้องเสนอราคาแข่งขัน
ไม่ใช่ราคานะครับเสนอเลยว่าคุณจะทำอะไร
อ่า
สมมติว่าเรามีเรามีนะครับรัฐลงทุนด้วยที่ ใช่ไหมที่
ที่ให้คุณ
ที่ผืนนี้เปล่าๆเอาแล้วคุณจะทำอะไรล่ะทำแล้วคุณมั่นใจคุณก็ต้องโชว์ตัวเลขว่าผมเอานี้มาแล้วมีลูกค้ามาเท่านี้เท่านั้นนะ เพราะว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่เป็นของเขาแล้วนะ หลังจากที่ผมมีที่ซึ่งเอาละเอาสมบัติของของของประเทศของเราประชาชนเป็นพื้นให้คุณนะครับแล้วให้คุณมาลงทุนแสนล้านสมมตินะครับเขาลงทุนแสนล้านก็ต้องมีวิธีว่าเขาจะต้องมีมีกำไรที่มีมีมีโอกาสที่มีรายได้กลับขึ้นมาอย่างไรและกำไรส่วนนี้จะแบ่งอย่างไร ที่ทุกอันเขาเรียกมี ซี เอส อาร์ คือจะแบ่งส่วนหนึ่งไว้สำหรับทำให้ประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติเลย มีคนบอกผมว่ามีคนบอกนะครับก็ผมไม่ได้ไม่ได้ศึกษาชัดเจนที่มาเก๊าเขาบอกว่าเขาแบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยจ่ายให้กับประชาชนเลย พูดง่ายว่าเหมือนกับ เป็นเป็นค่าใช้จ่ายที่เขาต้องจ่ายให้กับประชาชนรอบมาเก๊าเป็นต้นนะครับมีส่วนแบ่ง
อาจจะชุมชนรอบข้างที่อาจจะได้รับผลกระทบ
อ่าประมาณนั้น ประมาณนั้นอันนี้หลักนี้เราก็เคยใช้นะครับสมัยผมเป็นรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยคือคนต่อต้านเรื่องของการสร้างโรงงานพลังโรงพลังงานเราก็บอกว่าอย่างเงี้ยไอเดียเลยถ้ามีส่วนหนึ่งแบ่งให้เลยชดเชยเลยเป็นต้นนะครับนี่เป็นหลักทั่วไป
ชดเชยส่วนหนึ่ง ก็คือเหมือนกับให้ให้คนที่สนใจในการจะลงทุนเสนอโปรเจกต์เข้ามาว่าคุณจะทำอะไรบ้าง
ทำอะไรแล้วประโยชน์ของประเทศชาติเกิดประโยชน์ของประชาชนเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมครับ
ซึ่งบางทีมันอาจจะวัดเป็นแค่ตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้ครับคุณต้องวัดหลายเรื่องหนึ่งตัวนี้น่าสนใจไหม
เป็นไปได้ในทางธุรกิจหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับคุณต้องเป็นประเมินกันแล้วประเมินกันอย่างรอบคอบก็เหมือนกันฮะทุกวันนี้สมมติเราจะประมูลอะไรแล้วแต่ทางเทคนิคเป็นยังไงบ้างแล้วก็ทางราคาเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้นี่เขาได้ไปคือเหมือนได้สัมปทานถ้าคุณได้สัมปทานแล้วเนี่ยประกันว่าคุณจะต้องจ้างงานคนไทยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมีสัดส่วนของคนไทยมาลงลงทุนด้วยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องจ้างงานแล้วต้องแบ่งส่วนสมมติคนเสนอว่านี่ผมแบ่งเงินให้ให้ไปใช้พัฒนาประเทศในส่วนอื่นของภูมิภาคอื่นก็ได้เป็นไปได้หมด
ตัวตัวนักลงทุนที่จะเข้ามาเห็น บางสื่อก็รายงานมี ห้าหก แห่งบ้างนะครับที่ก็เป็นนักลงทุนในอเมริกาในมาเก๊าบ้างเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่มันจะมีการสวมรอยเป็นแบบทุนสีเทาเข้ามาจากใต้ดินขึ้นมาแล้วมา
ทุกอันเนี่ย
เอาเงินผิดกฎหมายมาทำ
ปกติถ้าเห็นนะครับที่เวลาที่ประกวดเนี่ยทางราชการก็ต้องประกวดเอาซองมาก่อนสิ่งที่สำคัญคือจดทะเบียนที่ไหนนะครับแล้วมีทุนจดทะเบียนอยู่เท่าไหร่
กาสิโน
balance แบงค์แบงค์คือดูได้ว่าของคุณแบงค์ balance sheet คุณเป็นยังไงบ้างคุณอยู่ไหวเหรอถ้าสมมติคุณบอกลงทุนแสนล้านแล้วคุณจดทะเบียนร้อยล้านเนี่ยไปไม่รอด ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็ต้องทุนจดทะเบียนที่สูงกว่านั้น และทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วด้วยนะอะไรทำนองนี้เพื่อไม่ให้กันคนอื่นเพื่อไม่ใช่ว่าเดี๋ยวคุณมากักและกันคนอื่นเป็นต้นกติกาเหล่านี้เกิดขึ้นได้แล้วก็โดยการข้อ ข้อข้อกำหนดที่เหมาะสมที่รับฟังความคิดเห็นที่บรรจุในกฎหมายได้อย่างไรก็ตามตัวนี้มีบทเรียนจากประเทศอื่นแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นเงื่อนไขได้
ก็เอามาล็อกมาป้องกันซะเอ่ออ่านกฎหมายแล้วมันก็เหมือนกับบางคนวิจารณ์ว่าเหมือนกันการเซ็นเช็คเปล่าให้คณะกรรมการนโยบายที่คุณหมอพูดมาเนี่ยจริงๆด้วยความเคารพมันไม่ได้มีเขียนอยู่ในกฎหมายนะแต่ไปรอให้คณะกรรมการนโยบาย กำหนดขึ้นมาเมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้
หากเป็นห่วงมากก็เขียนเอาไว้สิครับ
คือทั้งหมดเนี้ย
เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเป็นไอเดียอย่างนี้
เป็นไอเดียที่คุยกันหมดแล้ว
มีการผืนพื้นฐานการศึกษาที่อยู่ในนั้นเดี๋ยวเขาจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยถ้าคุณเขียนเป็นในกฎหมายมันลิจิตเกินไปอาจจะไม่เหมาะสมนะครับคุณอาจจะให้กรอบก็ได้
ครับ
นะครับว่าต้องกำหนดอย่างนั้นอย่างนี้ ข้อห่วงเนี่ย
ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมได้ไม่มีปัญหา
ในสภาเนี่ยยังถกกันอีกยาว ในสภา ยังถกกันว่าจะใส่หรือไม่ใส่นะฮะโหวตผ่านหรือเปล่าว่าเห็นด้วยหรือเปล่าเขาจะมีคือธรรมดาฮะในโลกประชาธิปไตยจะมีเห็นความคิดเห็นที่แตกต่างกันทำอย่างไรถึงจะทำให้ได้ข้อยุติที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนถูกผิดเนี่ยตัดสินใจสภาเราช่วยตัดสินใจ